มารีวิวของเล่นเลโก้นะครับ เลโก้ไดโนเสาร์นะครับ นี่มาดูกันเลย แล้วอย่างแรกเราจะต่อขากันก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นตัวสีฟ้านะครับ มีลวดลาย นี่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน เว้ย ทุกคนครับ อย่างแรกเราต้องต่อขาแขนมันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ ทุกคน เรา นี่นะครับ ต่อไปก็ต่อปากมันต่อนะครับ ทุกคน นี่ปากมันเป็นอย่างนี้เลย โอ้ย นี่นะครับ ต่อปากมันได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมารีวิวของเล่นเลโก้ของเรานะครับ หยุดก่อนนะครับ หยุดก่อน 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 หยุด